ถือธงโบกสะบัดพัดปลิวสวัยปากร้องบุกเข้าไปมาคว้าชัยวันนี้พี่น้องรวมกันเชียร์สุดมันสามัคคีรวมเชียร์สระบุรีทีม เอฟ ซี บ้านเรา แกล่งดังภูผา
มากับพี่แล้วก็ลุงแล้วก็ป้าครับ
ตามเชียร์สระบุรีทุกนัดเลยป่ะครับ
ครับ
ในบ้านก็ไปอะครับ
ครับ
แล้ววันนี้มั่นใจไหมว่าเราจะเก็บแต้มกลับ
โอ้ชนะแน่นอน
พลังกันมา ด้วยศรัทธา สามัคคี เป็นคุณ
เรามั่นใจครับมั่นใจครับว่าเราจะมีมีแต้มกลับบ้านแน่นอนครับผม แต่ว่าคือ ด้วยสปิริตของ กองเชียร์ของพวกเรา เรามาด้วยใจครับ วันนี้เราขอขอสามแต้มครับ
กล้าบุกเข้าไป บุกเข้าไปสระบุรี สระบุรี เอฟ ซี คุณศึกลูกหนังไทย สระบุรี เอฟ ซี ยิงประตูคว้าชัย สระบุรี เอฟ ซี หัวใจดังราชสีห์สระบุรี เอฟ ซี คุณศึกฟุตบอลไทย สระบุรี
ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นำทีมโดยกัปตันทีม แฮปปี้เฟอร์นันเดส และต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับเกมการแข่งขันได้ณบัดนี้ ผู้ทำประตูให้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ส่งเสียงดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลข สามสิบเจ็ด แฮมเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส Go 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 go! ผู้ทำประตูให้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ส่งเสียงดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลข สิบสี่ เกนกิ นากาซาโตะ Go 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 ผู้ทำประตูให้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ส่งเสียงดังให้กับผู้เล่นหมายเลข สี่ เกงกิ นากาซาโตะ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นำสระบุรี เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์ ผู้ทำประตูให้กับสระบุรี เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ดิยุฟ บีรัม ผู้รักษาประตูให้กับสระบุรี เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดแซนดี้ยูนิโฟ หมดเวลาการแข่งขัน ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ชนะสระบุรี เอฟ ซี สามประตูต่อสอง
รู้สึกเสียดายครับผม เพราะว่าครึ่งแรกเราเสียเร็วเกินไปครับเสียถึงสามลูกครับ แต่ครึ่งหลังเราก็กลับมาได้ครับ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ ก็ นี่ครับเกมฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ครับ แล้ว ขอขอบคุณแฟนบอล สระบุรีทุกคนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนในทีมครับผม
ครึ่งแรกต้องชมคู่ต่อสู้ด้วยว่า เขาเขายิงลูกแรกเฉียบคมมาก แต่ที่มันมัน มันอาจจะจิตใจนิดนึงคือว่าก็รู้ก็อยู่ว่า ก็คุยกันนะว่าเขาจะเล่นลักษณะเนี้ย เป็นลูกที่เราซ้อมมาโดยป้องกันแต่ว่าไปโดน ไปโดนที่เราซ้อม ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ พอดูแรกสมาธิหลุด พอหลุดก็โดนลูกสองลูกสามจริงๆมันต้องชมเขาเขายิงสามทีเข้าสามลูก มันเป็นอะไรที่แบบ เป็นเรื่องของจังหวะด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยก็ น้องๆก็ทำให้เห็นว่าเขาเขามีความเชื่อว่าถ้าเขากลับมาได้เขาเขาสามารถกลับมาได้ ผมว่า เป็นแมตช์แพ้ๆที่เราได้ประโยชน์นะ ถึงแม้ว่าไม่มีใครอยากจะแพ้แล้วครับแต่ว่า เป็นความพ่ายแพ้ที่เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ มีใครจะเชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยราชบุรีสู้เราไม่ได้เลย ในบ้านเขาสู้เราไม่ได้โอเคสามศูนย์เขาอาจจะบอกว่าเขาเขารับแล้วแต่ไม่ใช่ ผมว่าเขาอยากจะยิงสี่ลูกห้าลูกหกลูกด้วย แต่สถานการณ์มันมันโดนเรากดดัน ทำให้เรา comeback เกือบสามสามหลายจังหวะ ก็ก็โอเคเป็น ความพ่ายแพ้ที่ ต้องใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ ที่มาช่วยกันกระตุ้น นะฮะแล้วก็ ผมก็ขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับสู้กันต่อครับ